เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้อยู่กันในเกม Monster Hunter Freedom Unite กันนะครับโอเควันนี้จะมาเล่นกันต่อจากคลิปที่แล้วนะผมที่เราจะไป เอ่อไปจัดการตัวอะไรวะ เอ่อ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย เฮอร์นิโทตัวอะไรวะ ยี่สิบตัวฮอนเนทอ ฮอนเนทอไม่รู้อ่ะ ผมพูดจริงนะผมไม่รู้อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เจ้ากุนซีเอาอันนี้ก่อนละกัน บาซา เอ่อ บาซาริออต หรือว่าบาซันมอสเปล่าวะ <laughs> จำไม่ได้จำไม่ได้นะว่ากราวิออตหรือว่าบา บาซาริออตมัน มันชื่อญี่ปุ่นว่าบาซันมอสนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ไปกินอาหารมาแล้วนะผม เพิ่มเลือดกับเพิ่มฮิวเย่ลงไงกินผิดอัน เอ่อ กินคูดิ้ง อืม ที่นี่ โอเคเราที่นี่มันจะมีแร่ที่สามารถขุดได้ด้วยนะผม แต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าขุดได้ตรงไหนบ้าง แต่ที่ผมจำได้ก็คือตรงนี้ขุดได้ที่หนึ่ง สองที่ เออ โอเค ถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะ มันน่าจะอยู่แบบโซนที่ หกนะผม เพราะว่า เอ่อ เพนบอล โอเค เพนบอลผมลืมมาโห ตอนสงสัยตอนเก็บของแน่เลย ว่าก่อนที่ผมจะมาผมก็มีการเก็บของไปด้วยนะผมว่าของมันเต็ม ตอนนี้ไม่อยู่มีไม่มี เอ้ย เดี๋ยว นั่นไง ที่เราให้ผมถึงรู้นะผมเพราะว่าตรงนี้มันจะมี ผมเห็นนะมันมีแค่ที่เดียวเท่านั้นอะที่จะเป็นแบบ ที่จะมีก้อนหินอะ โอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวแมว แมวเราอยู่ไหน แมวโดนพิษ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ นั่นนะ กี้มันมีอะไรเก็บได้ ไวเวนเทีย โอ้ ได้ ได้นี้มันแน่ พอยฟาร์ม ใครไม่ใครถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้นะผมว่าถ้าเกิดว่าเรา อุ้ย โห แข็งแข็งหางแข็งมากเลย เออ โหตอนนี้มันกำลังแบบเออเออนะผม โอเค อุ้ย ไอตัวนี้ โห เดี๋ยว โอเค อุ้ย อื้อหือ เมื่อกี้โดนหางมัน โอเค มา อันนี้ อม อมเพลย์อะไรแค่นั้นแหละ โอเค เมื่อกี้มันกำลังสะบัดหางนะผม ตอนสังเกตนะผมว่าท่าไหนเป็นท่าสะบัดหางนะผม มันจะแบบว่าหันมาดูข้างหลังด้วยนะ ปื้อ stamina stamina โอเค ให้ stamina ฟื้นคืนก่อนครับผม เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าสลบ อย่าสลบ อย่าสลบ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่ยาสลบเลย มันเป็นพิษ เออ ยาสลบกับ เดี๋ยว เมื่อกี้ แมวมาเรามัน โอ้ เออ ผมรู้บอกไปนะ ผมว่าวิธีการที่จะในเกมนี้นะผมในการที่จะแยกว่าอันไหนเป็นยาสลบอะไรเป็นยานอนหลับ ยานอนหลับนะผม ยาสลบมันจะม่วงกว่านี้ครับผม ผมมันพ่นไฟแต่ว่าพ่นไฟ ไม่เหมือนกับกราวิออสครับผม เออใช่ครับผมสำหรับคลิปแรกที่ผมตอนคลิปแรกๆที่ผมบอกว่ามันเป็น เอ่อตัวยังไม่โตเต็มวัยของโมโดบอสผมก็ต้องขออภัยด้วยนะผมที่จริงมันเป็นของตัว บาซอนมอสเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บาซอนมอสดิ อันนี้เป็นยานอนหลับ จริงๆด้วยสีขาวเป็นพิษยานอนโอ้ ยา โอ้ โอเคมันพ่นพิษ ปื้อโอ้ไม่โดน คูลิ่งโอ้ย เห็นนะ ผ่านไปสิบนาทีแล้วโอ้โห อันนี้เป็น ปื้อ เมื่อกี้มันว่าจะไม่เข้านะผม กินนี้ก่อนแล้วก็เอออยู่ไหนคูลิ่ง โอเค เดี๋ยวโอ้โอเคโอเคโชคดีที่เราไม่ได้อยู่ตรงปีกมันนะผม ถ้าเกิดโอ้ย
เนี่ย มาแบบนี้
ถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงปีกนะมันนะผมตอนที่มันขุดเอ่อเพื่อขึ้นมาจากดินนะผม เอออุ้ยไม่เข้า เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้หวังว่าเลชั่นผมจะโดนแมวขโมยไปนะ ตรงนี้ขุดแร่ได้นะนั่นไงขุดแร่ตรงนั้น โอเค เมื่อกี้โดนนะแต่ว่า มันแบบไม่เข้าอ่ะเออ สะบัดหางสะบัดหาง โหสะบัดหาง มันจะพุ่งเยอะมากโอ๊ยบุกกระแทกกระแทกกระแทก เออ ว้าวตอนนี้ตรงเอออันนี้มันแหกเลยว่าตรงท้องมันอะ นั่นไง แหกแล้ว โอเค โอ้โห เราเข้าไปเราก็เจ็บนะผม โอเค โอเคตรงตรงจุดออกของมันเป็นที่ท้องนะผม เออ ดูกันว่าเราจะได้กราวิออตเชลเปล่าหอยของกราวิออต เฮ้ยพอซันเซ็ก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อในตัวไอ้ตัวนี้มันอาจจะมีแบบโอกาสที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ที่แบบว่าโอ๊ย มีโอกาสได้พวก เอ่อผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันอะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปเก็บไปเก็บแร่ก่อนไปเก็บแร่ก่อนเอ้าไม่ทัน โอ้แมคคาริดออย บาซาลิออตเชล โอ้ได้ค่ะค่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่นี่อินอินสแตนฮัก โอเคดูก่อน ค้อน ว้าว โอ้โห โอ้นี่ครับผมอืขาดเฮอร์คิวเลียโดม โลบเออ เป็นค้อนของตัวเออตัวเสียนี่แหละจำชื่อไม่ได้ไอตัวที่เราไปสู้เมื่อกี้ อี ผมนี่ จำชื่อไม่ได้สักตัว นี่ท่าอะไรโอ้นี่ไม่ได้เพิ่มท่าอะไรเลย แล้วอันนี้มัน เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้มันเพิ่มโอ้ธาตุ poison ไอ้ไอ้คอร์สของมันนี้มันจะดีกว่านะ โอเคต่อไปเอ่อคุชาราโรล่าค่อยมาคลิปหน้าครับผม ไปเราจะไปจัดการตัวโชกุนเซนาทอร์ โชกุนเซนาทอร์หรือว่าโชกุนคิซามินะผม โชกุนคิซานิมิหรือว่าชิซามิเอออะไรใช่นั่นแหละ เคเจอมันครั้งแรกที่โซนเออโซนไหนวะจำไม่ได้ โอเคก็เดินไปเรื่อยๆครับผม โซนนี้เออระวังนะผม ตัวนี้ยังไม่สามารถขุดดินเอ้ยตัวนี้ขุดดินได้ป่าวะเออเออน่าจะขุดได้มั้งแต่ว่าตัวนี้จะสามารถปีนกำแพงได้นะ โอเค เออ มามามานี่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังแล้วผมท่านี้ระวังระวังระวัง ไม่ไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลย เฮ้ยเฮ้ยมันกำลังจะพ่นมันกำลังจะพ่นกำลังจะพ่น โอ้เดี๋ยว โอ้ยโอ้ไอตัวนี้หืม บอกเลยครับผมว่าตัวนี้ปล่อยปล่อยไปปล่อยไว้ไม่ได้ครับผม โอ้ ขึ้นมาบ้างก็ดีนะ มันใส่นี้ของกลาวีมอสนะผม ระวังครับผมมันอยากจะแบบปล่อยพวกกรดอะไรแบบนั้นไงปล่อยแบบน้ำแรงดันสูงนะผม ผมจำได้ถ้าเกิดว่าเป็นแบบน้ำแรงดันสูงเนี่ย น้ำแรงดันสูงเนี่ยผมเคยเห็นเห็นนะที่เขาสามารถตัดเหล็กได้เลยนะ มันโกรธแล้วครับผมแล้ว คนนั้นสังเกตว่ามันโกรธได้ตอนที่แบบ กล้ามมันจะยื่นออกมานะผม โอเคมันออกมาแล้ว พูดมันถอยหลังโอ้จะตาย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  โอเค เออ เออ ขอแนะนำนะถ้าโอ๊ย ผมรู้จักสนามแล้วถ้าเกิดว่าเราทำละ หูทำเมื่อกี้แรงมากตาเลย เออเออเอ้ยเดี๋ยวกดผิด ว่ามันขุดดินอยู่ ถ้าเกิดว่าเราลอกมาตรงนี้ได้ก็จะดีนะ ผมว่ามันมีหินระเบิดอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เก็บได้เป็น โห ตรงนี้ อุ้ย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 อยู่ตรงลาวา ตายไหม ไม่ตาย ไม่ตาย เดี๋ยว เมื่อกี้มันเหมือนกับขุดดินลงไปบนละลงลงตรงลาวา โอเค มันโกรธ มันยังโกรธเหมือนเดิม เออ เมื่อกี้มันก็ยังจะไม่โดนนะ โอ้ย อะไรก็ผมว่าผมเป็นตัวอะไรที่แบบเกลียดพวกที่แบบสามารถขุดดินได้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่เราหรอกคือแบบว่าเกลียดตอนที่แบบมันขึ้นมานะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเราทำลายกล้ามมันได้แล้ว แสดงว่าเราน่าจะ โอ้ย จะตาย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 อุ้ยหืม คือว่ามันไม่ได้ปล่อยเวลาให้ผมแบบ นี้เลยมันหนึ่งเซฟไปก่อน เผื่อเราจะตาย เออ อย่างนี้ดิ โอ้ ขามันแข็งมาก ความคมลดด้วย เดี๋ยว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  ไหนก็ไหนไหนแล้ว ขอนี้ก่อน โอเค ที่รับมีด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้มันตีรอให้มันตี เออ อย่างนี้สิ แบบนี้มันแรงนะผม เห็นไหม ว่าทีเดียวตายเลยอะโอเค ซีนาทอเซล โอเค เราเจอแร่ด้วย เอ่อ อันนี้ เวสโตน โอ้ ไม่ทัน อู้ อันนี้ได้อะไร อ๋อ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยแมลงแบบ เออไอตัวที่เป็นแบบพวกบอสนะผมที่เป็นแบบพวก ปูเนี่ย ที่ในเกมที่ผมปรากฏมาก็น่าจะมีผมเห็นแค่สามตัวนั้นก็คือ โชกุนชิซามิหรือว่าโชโชกุนซินาทอร์ ตัวต่อไปก็คือโชไดเมียวซาซามิหรือว่าไดเมียวเฮอร์ไมทอร์แล้วกันนะผม <coughs> เอออะไรดี โอเค โอเค แล้วก็แล้วก็เชนเกาเลหรือว่าเชนเกาเลนะผม
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็ออกมาที่บริเวณปากถ้ำได้แล้วนะครับ จาก
ตอนนี้บอสเก่าๆก็หมดแล้วนะ บอสเก่าๆก็เกือบหมดแล้วนะ ก็เหลือโมโรบอสอันนี้โชกุนศินาธรอีกแบบหนึ่ง ส่วนบอสเก่าๆก็มีแค่นี้นะครับผม แล้วก็เวสโลซีโดม เลดเคซูหรือว่าเลดเคส หรือว่าเป็นเคซูสีแดงนะผม ซึ่งมันก็ไซส์ใหญ่กว่าเดิมนะผมแค่นี้ ที่ผมเห็นนะ
ตัวเยอะมากเลยดูดิตรงนู้นก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านล่าง
โอ้ผมเลยว่าเราจะเจออินโดรมด้วยครับผม
ต้องเดินตามรอยเท้า
ไอ้ตัวเนี้ยไม่ไม่ใช่อินโดรมนี่หว่า ทำไมเมื่อกี้ผมมองเห็นมันเป็นตัวใหญ่ๆวะ
มันลากตัวอะไรวะเนี่ย ยังโหดโอ้โหตกใจหมดเดี๋ยวเอาไข่ก่อนนี่ไข่ดีครับ นะแต่คือว่าเราเนี่ย
โอ้ผมไม่มีนี่เอาไม่โอเคไม่เป็นไร
หมดก่อน เอาล่ะเดี๋ยวผมโยนไข่ครับ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามีอันนี้ อ้าว
อยู่ด้านนู้นครับ
อยู่ข้างบนเรานั่นไง
มากเลย
ลืมไปว่าเราจะต้องโอ้โอ้
จับได้แบบสบายๆชิวๆไม่ยากเย็นครับผม
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้มันอันนี้ด้วยเสียงนะผมไม่ใช่ด้วยเสียงนี่ด้วยกลิ่น ลองนะผมอันนี้น้ำลายกรดนะ
ไม่ใช่เหรอวะเนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะไม่แน่ใจว่ามันขี่ได้หรือเปล่าอ๋อผมลืมว่ะ มันมีที่ขี่ด้วย
อู้ไม่เข้าเมื่อกี้ใครสังเกตนะผมมันไม่ไม่เข้า
บาซิลิสอยู่ไหนอะ
น้ำลายกรด
มันต้องไปเรียนรู้เอนแกรมของอ่าแอปพลิเคชันไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนี้เราก็ขี่มันไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้โอ้เกือบเกือบเกือบ
สำหรับใครที่อยากจะ
ตัวนี้แข็งหลายที่มาก
เชิญนะฮะจะปลดล็อก
อุ้ย
ของพวกตัวทั่วไปอยู่แล้ว ผมลองดูก่อนที่ตัวผมมีหรือเปล่า ไม่มีเพราะว่าผมก็ไปกด quest มาเยอะอยู่ เดี๋ยวผมลองหาแป๊บเดี๋ยวถ้าไม่มีผมจะ ต้องขออนุญาต
เออเออนี่สิ
เดี๋ยวลองดูที่ตัวมาย่านะครับว่ามีที่ขี่บาซิลิสหรือเปล่านะที่ขี่บาซิลิสไม่มี
โอเค
เรางั้นก็สำหรับที่ขี่ของกูนะขออนุญาตเสกมาขี่หน่อยแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่มีครับ
รู้สึกว่าจุดอ่อนของตัวนี้จะอยู่ส่วนหน้าหน้านะผม ส่วนหน้ากับส่วนปีก แต่ว่าจุดที่นิ่มที่สุดน่าจะเป็นส่วนหน้ามันมั้ง
ใส่ที่ขี่แล้วก็เราจะเล่นงูกันต่อเลยดีกว่า มาแล้วจับง่ายมาก
ถามว่าตัวนี้โหดไหมก็ถือว่าโหดอยู่นะผมสำหรับคนเริ่มเล่นแต่ว่า หลังๆนี่บอกเลยว่าผมกากมาก
จริงๆน่าจะเก็บมาย่าก่อนแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าผมจำได้ว่าอุ้ยโอ้โชคดีแมวเราสตันมันได้
อ๋อ
ผมจำได้ ผมจำได้นะว่าใน quest หลังๆเนี่ยมันจะมีแบบเคซูแบบตัวปกตินี่แหละแต่ว่าตัวเล็กมาก
มาแล้วก็เดี๋ยวขี่มาย่าไว้ก่อน ดูว่าจะเลื้อยสยองโลกขนาดไหนเดี๋ยวช่วงท้ายเรายังมี
โอ้โหเมื่อกี้คือผมจะฟาดตรงหัวมันได้แล้วอะ ตัวแมวเราโห
ได้ครับ ไม่รู้ว่าพิชโยตัวเองอยู่หรือเปล่านะ ชนดีกว่าครับเรียบร้อยครับผม นี้อัด damage เดี๋ยวรอดูว่ามันมีกี่ท่าเดี๋ยวผมจะลองกดดูด้วย อุ้ยตัว
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นวะ
กดตีเป็นการคำรามกด X มีไหมกด X ไม่มี control ไม่มีกด space เป็นการดำดินครับโอ้โหแล้วเวลาเลื้อยยิงนี่อย่างไวเลย
เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้แรงมาก ไม่ใช่แล้วหรอกไอ้แมวเราอะมันมัน แบบว่ามันไม่ยอมช่วยเราอะแล้วก็อย่างนั้นมันตายไปด้วย
มีตัวอะไรใกล้เนี่ยผมว่าเราพามันกลับทะเลเลยดีกว่ามั้งรู้สึกว่าวันนี้ในพื้นที่นี้สัตว์จะเหลือน้อยมากเพราะยังไงก็ต้องไป ทำการล่าล่าเต่าแล้วกลับกันดีกว่า
ตรงนี้ขุดไร่ได้จำได้
น้ำก็คือมาลงน้ำ
ขุดไร่ได้
เป็นไงบ้าง ได้เวลาไบโอ
ไม่
ก่อนนะครับเป็นโอเชียน
อันนี้ไม่นี่เจเวล
เรียบร้อยครับมาพร้อมกันทั้งสองตัวแบบปลอดภัยครับผม
ไอคริสตัล ทอชบอม
เดี๋ยวสำหรับมาย่าให้อยู่ข้างบนนี้เลยเดี๋ยวเราจะขี่งู ลงไปในน้ำโอ้โหมาที่นี่ตัวเท่าเกาะอะบอกเลยไป ขึ้นหลังเต่าได้ไหมเนี่ย นี่ครับตอนนี้ผมลงน้ำมาแล้ว อุ้ย เลื้อยในน้ำก็ได้แล้วน้ำใสด้วยดู แล้วถ้าเราดูมุมนี้เนี่ยโอ้โห ดูมุมนี้นี่ต้องบอกเลยว่ายังกับแบบพญานาคเลยนะครับ
มันบินมันบินขึ้นไปได้ ว่าแต่มันบินทะลุแมปไปได้ไงงั้นนั่นน่ะ
นี่ดูดูมุมนี้เหมือนอะไรเหมือนปลาไหลมีหนาม <laughs> มาถึงเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเราต้อง
เอออย่างนี้สิ
แบบสบายๆนิดนึงจริงๆก็ใส่ speed costume ได้นะแต่ผิวเอามันใส่ได้อยู่แล้วด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เราติดอยู่ในสายฟ้า
นั่นไง มันเป็นของหวานงามอย่างไรเดี๋ยวผมลองใส่ speed costume ให้มันดูนะว่าเป็นไงบ้างอุ้ยมันเลื้อย มันฆ่าเราได้เลยเนี่ยตอนนี้ผมมีการอัปเกรดท่าของผมนะครับเป็นแบบ
มันหิว โอ้ยโอ้โหเมื่อกี้หืมเมื่อกี้ผมกิ้งไม่ได้อะ
เดี๋ยวโอ้อย่างนี้มีเยอะด้วย แล้วก็มีไฟเบอร์โอ้ไฟเบอร์มหาศาลนะเตรียมมาด้วยครับสองร้อยพอมั้ง สองร้อยเอาเป็นแบบไม่ต้อง training ดีกว่ามั้งมันจะได้สมจริงนะครับแล้วก็ไม่โกงด้วยอ่ะ
เออ
ธรรมดา มาแล้วทุกคน ก็มาติดตั้งกันเลยเพราะงูมันต้องเลี้ยวแบบสมจริงอยู่แล้วถ้าเราไปให้มันเลี้ยว สามร้อยหกสิบองศามันก็จะแปลกๆอุ้ยในไวเยอะ
อุ้ย
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ประเด็นก็คือว่าเวลาอยู่ในน้ำนี่มันเลี้ยวแบบ
ว้าวว้าวว้าวเมื่อกี้มันผมเห็นอะไร
ในน้ำไม่ได้
เมื่อกี้มันเห็นอะไรเลยยิบระยับ
ธรรมดาครับผม
มันคือดราก้อนเทียใช่ไหมแต่ตอนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้โอ้โห
ตัวอะไรที่จะฆ่าหน่อยเถอะ นี่ปลาใหญ่ๆหายไปไหนหมดเนี่ย
เอ้าโอ้โหเมื่อเดี๋ยวเมื่อกี้อ๋อเออ relation เดี๋ยวนะ relation ในนี้มีอยู่ผมจำได้
ที่อ่าไป
เอ้าโอ้โหยังเก็บของอะไรไม่ได้เลย
นี่ปลาอะไรเนี่ยปลาไหลปลาไหลเรามีน้องคนนึงบอกจับปลาไหลเยอะๆหน่อยแล้วเอาไม่โหดโอ้น่าลองว่ะเดี๋ยวพี่บอลจัดให้เดี๋ยว
คูดิ้งออกไปก่อนแล้วกัน
ขอเคลียร์ที่นี่ก่อน
เอาเราหน่อยไปก่อนเพราะว่าเราเราหาง่ายอยู่
เติม damage นะครับนี่เหลือเยอะๆเติมไปดีครับ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแล้วไปจะหมดอีกแล้ว
damage ดีกว่า
โอเค
เรียกว่าวัดเนื้อมังกรนะใส่เนื้อมังกรไปก่อนแล้วก็จะตีตีเป็นร้อยยี่สิบสี่ปลาไหลไวครับ ประมาณนี้เอาพวกกระดูกตามนะฮะ damage รัวๆตัวคู่มันเนี่ยเยอะๆอัพได้โหดมาก
โว้
เอาละจอดไว้ก่อน ตอนนี้ข้างล่าง
ไง
กับแดงก็ออสเซียสแดงก็ออสเซียสผมหายนะผมลืมบอกไปครับที่แล้วผมหาไม่เจอ เดี๋ยวมาฆ่าก่อน ผมว่าจับไม่เกินห้าทีน่าจะพอได้มั้งเฮ้ยแต่ damage เราก็ไม่ได้แรงมากนี่หว่าลองงูมา
โอ้
ลองงูมากัดมาครับ อุ้ยอุ้ยไม่สู้อ่ะ ปลาไม่สู้ตายโอ้ damage แรงมาก เรียบร้อย ยังไม่ถึงพันทีฆ่าแมงโก้ออสเซียสแบบสบายๆถ้าอย่างนั้นนี่ก็เท่ากับว่าเราสู้กับโมซาซอได้ง่ายมาก
เอ้าโอ้โหเมื่อกี้มันโดนอะไรวะเหมือนโดนไอ้ตัวแมลงนี่ทำ
โอเคฉลามที่โด่งกลางเจอแล้วนี่เองฉลามผมไปไปขึ้นเลย
เอ ออย่างนี้สิ
ตัว
มาตอนนี้มันมันเริ่มมีแบบรอยบาดแผลแล้วครับผม
หาว่ายขึ้นข้างบนเลย ข้างบนนี้ถ้าเราดูจากมุมนี้นี่
เออ
กลัวมากครับฉลามตอนนี้น่าจะมีทั้งหมด น่าจะสามตัวถ้าจำไม่ผิด
โอเค แทนวอร์มก่อน
นะครับมันจะมีตัวสีฟ้าสองแล้วก็สีเหลืองตัวนึง เลื้อยขึ้นมาเลื้อยขึ้นมา ไม่ถึงห้านาทีวันเลยเนี่ยไวอยู่นะ จริงแล้วมันเป็นเกมที่ไม่ได้ถนัดนะที่จะอยู่ในน้ำเท่าไหร่ เดี๋ยวผมรู้แล้วผมจะเลี้ยงไว้ตรงไหนนี่เลี้ยงตรงกลางฐานนี่แหละ เอาละเลื้อยเข้ามาเลื้อยเข้ามา โอเคจอดไว้ตรงนี้เลย นะเรียบร้อย ครับดูน่ากลัวมากเดี๋ยวผมบินกันท่าก่อนบินไปมาที่รีบนะพอดี
โอเค
ท่าเยอะแล้วก็ภารกิจต่อไปก็คือ
วันนั้นน้ำยาอะไรมาเนี่ย
สร้างเต่านะ
พาราสตีม
โอเคจอด
เออ
นี่คือเต่าที่ผมจะมาทำการสร้างนะครับ นี่คือ foundation
ไอโอคิสตัน
เอา foundation ธรรมดาไปก่อนโอเคประมาณนี้ก็จะมีแบบเหลี่ยมกับแบบสามเหลี่ยมเดี๋ยวแบบเหลี่ยมเนี่ยเราจะวาง
โอเค คนนี้เขาอยากจะคุยกับเรา
กลาง
โหเราไปคุย
ผมเนี่ย
ทำไมระยะการคุยมันไกลจังเนี่ย
ที่เดียวแหละนะทุกคน วางเหลี่ยมก่อนตรงเหลี่ยมนี่เขาจะใช้ประมาณหก ประมาณนี้ถ้าเราจะดันเหลี่ยมนะครับให้บ้านมันทรงมันแปลกๆให้มันเหมือนเดิมอ่ะผมจะสร้างให้
โอเค
คล้ายๆกับเป็นลักษณะเหมือนกับ watch tower นะครับแล้วก็ต่อมาอย่างนี้มันต่อกันได้ไหมดูดิ อ๋อถ้าเราเอายางมาอย่างนี้เลยมันต่อกันไม่ได้ต้องเก็บครับผมวางมา โอเคเรียบร้อยโครงสร้างมันนะครับจะใช้เป็นแบบนี้ อ๋อแต่ว่าเบี้ยวเบี้ยวนี้นิดนึงไม่เป็นไรเบี้ยวทางขึ้นหน่อยตอนนี้ foundation เราเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาลองดูหน้าต่าง
โอเค
โอเคมาให้ครบเลยนะเดี๋ยวมันอาจจะเห็นนะเก็บตัวอย่างนะ นี้ หน้าต่างนะครับก็มี ข้างล่าง ฝั่งละสองนะครับทุกคน ด้านนี้มันได้เท่าไหร่อ๋อด้านนี้ได้แค่หนึ่งลงไปเอ้ยแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทะลุเป็นหน้าต่างสามเลยน่าจะสวยว่ะ เออประมาณนี้แบบนี้ธรรมดา มีหน้าต่างเยอะเกินไป จะดูแบบเป็นส่วนตัวขึ้น แล้วไอ้ทางฝั่งนู้นผมว่า
โอเค เดี๋ยวต่อไปผมว่าเราไปจัดการเวโลซีโดมคาวใช่เวโลซีโดมดิ เวโลซีโดมเวโลซีโรมสองตัวเออ เมื่อกี้พูดว่าเวโลซีคาม
ขึ้นได้หรือเปล่าเออมันติดไปเลย เออเนี่ย
ถามว่าตัวนี้โหดไหมมันเป็นตัวนี้มันเป็น raptor แบบสายพันธุ์แท้นะผมไม่มีพวกทาสอะไรเลย
นี้
แล้วก็ถือว่าเป็นแรปสายพันธุ์ raptor ที่กากที่สุด <laughs> พูดแบบนี้เลยกัน
ขึ้นมาแบบนี้อ่า
เป็นไง
ก็มา
ไม่ใช่ไม่ใช่นะมันเวโลเอออันนี้เป็น
รอ
raptor ปกติ
พร้อมกันแต่แต่ว่าไม่ต้องเดิน
ใช่เป็น raptor ปกติถ้าเกิดเป็น raptor ปกติมันไม่ตายง่ายแบบนี้หรอก
เรียบร้อยครับ ดูเหลื่อมๆกันนะบางจุดแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกโอเคเออแต่จริงๆผมอยากมีบันไดไปดาดฟ้าด้วยว่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้มาก่อนสักจุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะเปิด
เอ้ยเดี๋ยวนั่นไง ไม่ใช่
ก็ railing นะ railing ผมไม่ได้ผลิตเลยนี่หว่าแต่ไม่เป็นไร ผมมีพอยที่จะสามารถ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรา กินนี้ก่อนเลยแล้วกันไซโพเฟลัม
กลับมาที่แทนนะครับจะบรรยากาศที่จุดที่เป็นสามเหลี่ยมไปก่อนนะครับตอนนี้
ตัวนึงอยู่หลังเรา
เหลือก็จะต้องใช้
ไง
เหลี่ยมกลม เหลี่ยม จุดนี้อ่าเอามาเสียบครับ โอเค วางเข้าไป
โอเค
อ่าลืมเลยลืมทางขึ้นเลย เวลาวางอ่ะบนตัวสัตว์ที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันจะมีข้อเสียคือมันจะสั่นๆนิดนึง
เออ
อ่าด้านนี้ก็จะพอได้
เห็นไหมง่ายมากทีแค่สองสามทีก็ตายแล้ว
โอ้โหสั่นมากเลย ถ้าสั่นอย่างนี้วางโคตรลำบาก
เดี๋ยวนะโอ้มาเลยเหรอ
ได้ตรงนี้ได้
มาเองเลยครับผม
แล้วก็ถ้าจะให้ชัวร์คือต่อ ceiling ลับอันหนึ่งครับอ่าแบบนี้ อ่าแล้วก็วางลงไปอีกจุดหนึ่ง โอเคนี่ไงเราก็เดินขึ้นไปแบบนี้ถ้ามันติดตรงนี้เราก็ออกสักอันหนึ่ง
เออ
เอาออกไป จะได้เดินง่ายนะครับนี่คือการขึ้นมาที่ดาดฟ้า เออแต่ถ้าเอาตรงนี้ออกมันจะแปลกๆเว้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตรงนี้ผมก็จะปิดไว้เลยแต่ว่าเดี๋ยวเวลาเรามาเนี่ยเราจะทำการนั่งก็แล้วกันเนี่ยถ้านั่งก็จะขึ้นมาได้เพราะงั้นพื้นที่ข้างบนเนี่ยมันจะแคบมากนะครับ เอาละโอเคข้างบนก็จะเปิดไว้อย่างนี้เลยแล้วก็ไอ้ตรงนี้
โอ้
railing ได้หรือเปล่าวะเดี๋ยวไป railing มาหน่อยนะครับได้พอดีเดี๋ยวลองดูลองทำอันหนึ่งก่อนว่ามันได้หรือเปล่าเฮ้ยได้
เออ
แต่ว่า การสร้างระเบียงได้โอเคทีนี้เอามาให้ครบเลย
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ raptor นะผมมันจะไม่เหมือนกับในภาค สาม อาร์ ดี นะผมที่จะแฉะได้สามอันอะ แต่ว่าภาคนี้จะเฉาะได้ เมื่อกี้ผมพูดว่าแฉะใช่ไหม ภาคนี้จะเฉาะได้ทั้งหมดสามสองครั้งเองนะผม โอเค ส่วนใหญ่ผมไม่รู้นะว่าผมเป็นอะไร มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบคือส่วนใหญ่ผมชอบได้แต่แบบพวกแบบ เออหนังนะผม กูชาลาดาวร่ามันแพ้ท่าสายฟ้า ซึ่งตอนนี้อาวุธเรายังไม่มีอะไรที่เป็น ท่าแบบสายฟ้าเลย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่านี้เป็นเออขาดโอ้ขาด
ก็มีความคล้ายมาก ภาพเนี่ยคล้ายมากแต่ว่าจะเป็นโชกัสที่แข่งกับ Attack on Titan เนี่ยพอจะมีของ skill เนี่ยเหมือน Attack on Titan สามารถของของของที่เก็บตัวได้ซึ่งจะเป็นยังไง
อันนี้ท่าอะไรท่าสลิป
โอเคครับทุกคนครับเขาคงประชุมกันที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับทุกคนครับก็วันนี้เราจะมาทำกันว่าเรา
โหอันนี้
ก็เลยต้องตัดสินใจ
อันนี้เบสอีกเกิลนี่หว่า เอ่อแป๊บนึงนะผม เอ่อ นี่อ๋อ นี่ต้องใช้อะไรวะอ๋อโหของ เนี่ยผมไม่รู้นะว่า Hercules Rome เนี่ย Hercules Rome อะไรแบบเนี้ย มันหาจากไหนนะ ซึ่งตอนนี้ดาบที่ผมอยากได้ก็คือดาบนี้ครับผมที่รู้ที่ผมขาดแค่ Monster Fruit เนี่ย ผมไม่รู้นะว่ามันหาจากไหน โอเคก็งั้นว่าผมจะเป็นเท่านี้ไปก่อนนะผมส่วนกันที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปใหม่ๆด้วยนะผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า